สวัสดีค่ะ โครงการธนาคารลิงเป็นโครงการที่ผู้ชมฟังแล้วอาจจะยังไม่คุ้นหูมากนักนะคะ แต่ทราบไหมคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ทำให้สำนักงานธกส.จังหวัดอำนาจเจริญ สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ และวันนี้รายการธกส.เพื่อนชุมชน เราลงพื้นที่ไปติดตามโครงการธนาคารลิง โครงการที่ทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน พร้อมกันนี้ทางคณะผู้บริหารของธกส.ยังได้ร่วมปลูกหญ้าแฝกกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ รายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในวันนี้ธนาคารธกส.สาขาพนาได้จัดทำโครงการปลูกหญ้าแฝกในอันเฉลิมพระเกียรติให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการปลูกหญ้าแฝกเพื่อสืบทอดพระดำริของพระองค์ท่านในการที่จะนำหญ้าแฝกมาดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการพยุงหน้าดินไม่ให้เสื่อมทำลาย ซึ่งเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมตามยุทธศาสตร์ของแบงค์ที่ได้กำหนดในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม
อำเภอพนาเนี่ยได้กำเนิดเกิดขึ้นมาเมื่อ 300 ปีที่แล้ว สภาพของบ้านเรือนที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทำให้พื้นที่ป่าลดน้อยลงไป ปัจจุบันมีพื้นที่ป่าอยู่ 200 กว่าไร่ ในจำนวนพื้นที่ป่านั้นก็มีสัตว์ป่า โดยเฉพาะลิงมีจำนวนถึง 2,000 ตัวด้วยกัน ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เกษตร ก็ได้ร่วมมือร่วมไม้กันจัดทำเรื่องของธนาคารลิงขึ้นมา เพื่อที่จะดูแลลิงให้อยู่คู่กับป่า
ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบทค่ะ แล้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ธกส.ให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท